มะลิ หนูน้อยเจ้าปัญหา ตอน ลิงเจ้าปัญญา
เช้าวันใหม่ที่แจ่มใสสดชื่น เป็นวันสำคัญของน้องมะลิ ลูกสาวผู้ใหญ่มานพกับแม่มาลัย ที่กำลังจะไปหาหลวงตาที่วัด พร้อมกับอาหารคาวหวาน ที่เตรียมไปถวายพระตอนเช้า น้องมะลิตื่นเต้นดีใจ ที่จะได้ไปฟังเรื่องเล่าของหลวงตา เกี่ยวกับสวรรค์ เพราะหลวงตาได้ร่ำเรียนมา จากพระไตรปิฎก น้องมะลิเดินท่องคาถา ที่หลวงตาให้มาจนขึ้นใจ พ่อมานพกับแม่มาลัย ก็พากันยิ้มอย่างมีความสุข ที่เห็นลูกสาวร่าเริง น้องมะลิพูดขึ้นว่า
พ่อจ๋า วันนี้หนูจะไปฟังนิทานเรื่องสวรรค์แล้วจ้า หลวงตาบอกว่าสนุกมาก
หลังจากที่มานพกับมาลัย ช่วยกันจัดเตรียมของเสร็จแล้ว ก็ออกเดินทางไปที่วัดทันที น้องมะลิท่องคาถามาตลอดทาง
จ้า ดา ยา ดุ นิม ปะ จ้า ดา ยา ดุ นิม ปะ
พอถึงวัด น้องมะลิก็รีบเดินไปหาหลวงตาทันที ส่วนพ่อกับแม่ก็ช่วยกันเอาอาหารคาวหวาน น้ำนมขนมผลไม้ ดอกไม้ธูปเทียน ยารักษาโรค ไปถวายพระและเณรในวัด รวมถึงหลวงตาด้วย น้องมะลิเดินเข้าไปหาหลวงตา แล้วก้มลงกราบอย่างน่ารักน่าเอ็นดู แล้วพูดว่า
หลวงตาจ๋า หนูมาแล้ว หนูจะมาฟังเรื่องสวรรค์กับหลวงตา
หลวงตาพูดว่า
ได้ได้ วันนี้หลวงตาจะเล่าเรื่องของสวรรค์ให้กับทุกคนฟัง วันนี้จะมีพระภิกษุและสามเณรมานั่งฟังด้วย หนูต้องนั่งฟังให้จบนะ ห้ามหลับเด็ดขาด
มะลิตอบว่า
จ้าหลวงตา หนูจะไม่หลับ หนูยังไม่ง่วง
หลวงตาพูดว่า
ไปไปขึ้นไปรอหลวงตาบนศาลา เดี๋ยวหลวงตาจะตามไป
พ่อมานพกับแม่มาลัย ก็พาน้องมะลิไปคอยบนศาลา ซึ่งมีพระภิกษุและสามเณรนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ทั้งสามคนจึงเข้าไปทำความเคารพอย่างนอบน้อม เมื่อหลวงตาเดินมาถึงศาลา ก็เข้ามานั่ง แล้วพูดขึ้นว่า
วันนี้หลวงตาจะสอนเรื่องทางเดินของมนุษย์มีอยู่7สาย หรือเรียกว่าทาง7สาย คือ 1 นรก 2 เปรต อสุรกาย 3 สัตว์เดรัจฉาน 4 มนุษย์ 5 เทวดา 6 พรหม 7 นิพพาน พวกท่านทั้งหลาย จงตั้งใจฟัง 1 นรก 2 เปรต อสุรกาย 3 สัตว์เดรัจฉาน 3 ทางแรกนี้ล้วนสร้างเหตุไปในทางชั่ว ทางเลือกที่ 4 คือมนุษย์ การเกิดเป็นมนุษย์ต้องทำอย่างไรบ้าง เราจะต้องทำบุญให้ทานรักษาศีล ทางเลือกที่ 5 คือเทวดา การเกิดเป็นเทวดา เราจะต้องมีหิริโอตตัปปะ และภาวนาสมาธิ ทางที่ 6 คือพรหม การเกิดเป็นพรหมนั้น จะต้องมีฌานสมาธิปัญญา ทางที่ 7 คือนิพพาน การไปสู่นิพพานนั้น จะต้องดับกิเลสทั้งปวง ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงจำเอาไว้ แล้วเลือกทางเดินให้กับตนเอง อย่างชาญฉลาดด้วยเถิด
เมื่อหลวงตาเทศน์จบ น้องมะลิก็พูดขึ้นว่า
หลวงตาจ๋า หนูอยากฟัง เรื่องของเทวดา เล่าให้หนูฟังหน่อยสิจ๊ะ
ได้ลูก หลวงตาจะเล่าให้ฟัง การทำบุญให้ทานรักษาศีล มีหิริโอตตัปปะ คือการเกรงกลัวละอายต่อบาป และต้องมีภาวนาสมาธิ จะทำให้เราไปเกิดเป็นเทวดา ภพภูมิของเทวดานั้น มีอยู่6ชั้น แต่ละชั้นมีความสุขสบาย แตกต่างกันไปตามบุญบารมี
น้องมะลิถามหลวงตาว่า
หลวงตาจ๋า บนสวรรค์ มีอะไรบ้างจ๊ะ
หลวงตาตอบว่า
มีเทพบุตรเทพธิดา แต่งกายสวยงาม มีวิมานทิพย์เป็นที่อยู่สวยงามมาก มีผลไม้ทิพย์มากมาย
น้องมะลิพูดขึ้นว่า
มีขนม กินไหมจ้าหลวงตา
มีสิลูก มีมากมาย กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด
น้องมะลิดีใจและพูดว่า
ดีจังเลย หนูอยากเป็นเทวดา หลวงตาจ๋า หนูไปเป็นเทวดาได้ไหมจ๊ะ
หลวงตาจึงตอบว่า
ได้สิลูก หนูต้องทำตามที่หลวงตาสอนนะ จะได้ไปเกิดเป็นเทวดา
จ้าหลวงตา หนูจะทำตาม หนูอยากมาเรียนกับหลวงตา เหมือนพี่เนน ได้ไหมจ๊ะ หนูอยากเป็นเทวดาเร็วๆ
หลวงตาหัวเราะชอบใจ ทั้งพระและเณรก็พากันขำน้องมะลิ พ่อมานพและแม่มาลัยก็นั่งขำลูกสาว ที่อยากเป็นเทวดาเร็วๆ แล้วหลวงตาก็พูดขึ้นว่า
มาลัยเอ๋ย ลูกสาวอยากมาเรียนทางธรรม เจ้าต้องพาเขามาเรียนนะ เขาอาจจะเป็นเทวดาลงมาเกิด เพื่อสั่งสมบุญบารมีก็ได้
จ้าหลวงพ่อ ฉันจะพาน้องมะลิมาเรียนทางธรรมบ่อยๆ แล้วมาลัยกับมานพ ก็กราบลาหลวงพ่อกลับบ้าน น้องมะลิก็ก้มลงกราบหลวงตาอย่างน่ารักน่าเอ็นดู และพูดขึ้นว่า
หนูกลับบ้านก่อนนะจ๊ะหลวงตา แล้วหนูจะมาใหม่
ผู้ใหญ่มานพก็จูงมือน้องมะลิกลับบ้าน เมื่อเวลาผ่านไป จนถึงตอนค่ำแม่มาลัยก็พาน้องมะลิเข้านอน น้องมะลิถามแม่ว่า
แม่จ๋า วันนี้จะเล่านิทานเรื่องอะไร ให้หนูฟังจ๊ะ
แม่มาลัยตอบว่า เรื่องลิงเจ้าปัญญาจ้ะลูก น้องมะลิก็นอนฟังอย่างตั้งใจ เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่อันลึกลับ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด ที่อยู่รวมกันอย่างมีความสุข เจ้าลิงหนุ่มก็อาศัยอยู่ในป่านี้ โดยสร้างที่อยู่ไว้บนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีผลไม้เต็มต้น ป่านี้ช่างอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน เจ้าลิงหนุ่มอาศัยอยู่อย่างมีความสุข เช้าวันหนึ่ง เจ้านกแก้วแสนสวย ก็บินไปมาร้องเสียงดังลั่นป่า มันร้องว่า
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
จึงทำให้สัตว์ทั้งหลายตกใจ ต่างพากันแตกตื่น โดยไม่รู้สาเหตุ เจ้าลิงหนุ่มจึงถามนกแก้วว่า เกิดอะไรขึ้น นกแก้วตอบว่า
เกิดเรื่องร้ายขึ้นแล้วท่านลิง ตอนนี้เจ้าเสือโคร่ง ได้ต่อสู้ กับสิงโตเจ้าป่า เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ ในป่าแห่งนี้ เจ้าเสือโคร่ง มีบริวารมากกว่าเจ้าสิงโต จึงจับเจ้าสิงโตไปขังไว้ในถ้ำ และจะ สถาปนาตนเองขึ้นเป็นเจ้าป่า หากมีสัตว์ตัวใด ขัดขวางมัน เจ้าเสือโคร่งก็จะฆ่าเจ้าสิงโต และกินเนื้อให้หมด
เมื่อเจ้านกแก้วเล่าเรื่องทั้งหมด ให้เจ้าลิงหนุ่มฟังแล้ว เจ้าลิงก็ตกใจจึงพูดว่า
แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันดี ถึงจะไปช่วยพญาสิงโตออกจากถ้ำได้
นกแก้วพูดว่า
ท่านลิงหนุ่ม ในป่าใหญ่แห่งนี้ ก็มีแต่ท่านที่มีสติปัญญา เฉลียวฉลาดกว่าใคร ท่านจงหาวิธีด้วยเถิด เจ้าเสือโคร่ง มีนิสัยอันธพาลเกเร หากได้เป็นเจ้าป่า พวกเราก็คงจะถูกมันจับกิน วันละตัวสองตัวเป็นแน่
เจ้าลิงหนุ่มพูดว่า
จริงด้วย เจ้าเสือโคร่งใจร้าย เจ้าเล่ห์คงจะจับพวกเรากินไปเรื่อยๆจนหมด เราจะลองใช้ปัญญาคิดหาวิธีดูก่อนนะ
ได้ได้ได้ ท่านต้องทำได้ พวกเรา ขอฝากความหวัง ไว้กับท่านลิงหนุ่มด้วยนะ
วันเวลาผ่านไป เจ้าลิงหนุ่มก็นั่งคิดนอนคิดหาวิธี เมื่อคิดแผนการออกแล้ว เจ้าลิงหนุ่ม จึงปฏิบัติการทันที บ่ายวันหนึ่ง อากาศร้อนมาก เจ้าเสือโคร่ง หลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ เจ้าลิงหนุ่มได้หาวิธี แอบเข้าไปในถ้ำก็เจอกับเจ้าเสือโคร่งนอนหลับอยู่ เจ้าลิงหนุ่มจึงตะโกนเสียงดังแล้วพูดว่า
ในถ้ำนี้มีใครเป็นเจ้าของ
เจ้าเสือโคร่งตกใจตื่นขึ้นมา ร้องคำรามเสียงดังน่ากลัว แล้วพูดว่า
เจ้าเป็นใคร มาร้องตะโกนเสียงดังในถ้ำของข้า
แล้วเจ้าเสือโคร่งก็เดินออกมาอย่างน่ากลัว เมื่อเจ้าลิงหนุ่มเห็นเข้าก็พูดว่า
ท่านพญาเสือโคร่งผู้ยิ่งใหญ่ ท่านช่างงามสง่าเหลือเกิน ในถ้ำนี้ก็ใหญ่โตสวยงามเหมาะสมกับท่าน
เจ้าเสือโคร่งได้ยินคำพูดของลิงหนุ่มที่สรรเสริญเยินยอ ก็เกิดความพอใจ ยิ้มหน้าชื่นตาบาน แล้วพูดว่า
เจ้ามีธุระอะไร ถึงได้มาหาข้า
เจ้าลิงหนุ่มตอบว่า
ข้าได้ยินพวกสัตว์ในป่าคุยกันว่า ท่านพญาเสือโคร่งจะครอบครองป่านี้แทนท่านสิงโต ข้าจึงอยากจะมาชมบุญบารมีของท่านให้เห็นกับตาสักครั้ง
เจ้าเสือโคร่งได้รับคำสรรเสริญเยินยอ จากเจ้าลิงหนุ่มก็หัวใจพองโต แล้วพูดว่า
ข้าก็นึกว่าเจ้ามีอะไร แล้วเจ้าคิดว่า ข้าเหมาะสม ที่จะเป็นเจ้าป่าไหมล่ะ
เจ้าลิงหนุ่มตอบว่า
ถ้าดูภายนอกท่านก็มีสง่าราศีอยู่เหมือนกัน แต่ทว่ายังขาดบางอย่าง
เจ้าเสือโคร่งทำหน้าไม่พอใจแล้วพูดว่า
ข้ายังขาดอะไร ขอให้เจ้าจงบอกมาให้หมด
เจ้าลิงตอบว่า
หากข้าพูดไปแล้ว ท่านพญาเสือโคร่งอย่าโกรธข้านะ แล้วอย่าจับข้ากินด้วย
เอาเถอะเอาเถอะ เจ้าจงพูดมาให้หมด ว่าข้ายังขาดอะไร
เจ้าลิงจึงพูดว่า
ทุกอย่างก็ดูดี แต่ว่าตัวของท่านยังเล็กกว่าสิงโต ท่านควรจะทำให้ตัวใหญ่เท่ากับสิงโต จะได้ดูน่ายำเกรงมากกว่านี้
เจ้าเสือโคร่งพูดว่า
จริงด้วย ข้าตัวเล็กกว่าเจ้าสิงโต แล้วจะทำยังไงให้ข้าตัวใหญ่มากกว่านี้ เจ้ามีวิธีทำให้ข้าตัวใหญ่ได้ไหม
เจ้าลิงตอบว่า
มีสิ มีวิธี
เจ้าเสือโคร่งดีใจมาก จึงขอร้องให้เจ้าลิงหนุ่มบอกวิธี เจ้าลิงหนุ่มได้โอกาสจึงพูดว่า
ในป่าใหญ่นี้ก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดได้ดื่มกินก็จะมีพลังอำนาจ แต่ว่าท่านเสือโคร่งต้องกินน้ำให้หมดบ่อนะ ท่านก็จะกลายเป็นผู้วิเศษ
เจ้าเสือโคร่งหลงกลลิงหนุ่ม จึงยอมทำตามทันที เจ้าลิงหนุ่มจึงพาเจ้าเสือโคร่งเดินทางไปที่บ่อน้ำวิเศษ แล้วให้เจ้าเสือโคร่งกินน้ำจนหมดบ่อ ทำให้ตัวของเจ้าเสือโคร่งใหญ่ขึ้นทันตาเห็น และในที่สุดเจ้าเสือโคร่งก็ท้องแตกตาย เมื่อแม่มาลัยเล่านิทานจบ น้องมะลิก็นอนหลับอย่างมีความสุข